บุคคลเมื่อ,อยังยึดมั่นอยู่เพลิดเพลินอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ต้องถูกมารมัดไว้ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวลเมื่อไม่ยึดมั่นไม่เพลิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงมารจึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงบัดนี้เจ้าจงพิจรารณา ให้เห็นชาติพบทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงเถิดว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้เราต้องมีความพัดพลากจากของรัก ของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้นเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดเราจักทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็น